การได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และสะท้อนปัญหาในด้านต่างๆทำให้คนในชุมชนได้ตระหนักถึงปัญหาในชุมชน ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ครับสนทนาและวิเคราะห์ปัญหาในชุมชน อาจจะทำเป็นวงสนทนาเล็กๆหรือเป็นเวทีสำหรับประชุมสมาชิกในชุมชนก็ได้ครับเพื่อหาสาเหตุและแนวทางแก้ไขปัญหาอาชญากรรมซึ่งชุมชนอาจแก้ไขได้ด้วยตัวเองหรืออาจจะขอความร่วมมือจากตำรวจหรือหน่วยงานอื่นร่วมด้วยก็ได้ครับ
จ้าพร้อมยังไปเดี๋ยวสาย
ครับผมพร้อมแล้วครับข้อมูลพร้อมกายพร้อมใจพร้อมพร้อมแล้วครับผม มา
หวังว่าวันนี้ชาวบ้านจะมาพร้อมเพรียงนะ
ครับ
อย่างน้อยก็น่าจะเข้าใจโครงการเรามากขึ้นหลังจากที่จ่านำทีมลงพื้นที่
ครับผมแล้วก็การประชุมในครั้งนี้ก็คงจะได้ข้อสรุปนะถึงการ แก้ไขและแก้ปัญหาของเขา
ไปแล้วจ้า
ครับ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 
ชาวบ้านรอกันแย่แล้ว
โถใจเย็นนะพี่จุกน่ะ
พี่น่ะเบื่อมากๆอยากจะเลิกเลิกให้มันรู้แล้วรู้รอด วันๆมันเอาแต่เมาอ่ะงานการก็ไม่ทำ
เออ อืม นั่งนั่งก่อน
ดีแต่ขอเงิน
อืม
ลูกก็อย่างนั้นผัวก็อย่างนั้น เนี่ยวันนี้พี่ว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ย
ใจเย็นนะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหากันไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมาเอง เครียดไปได้นะ
อ่า
เท่ากันยังพี่
ไม่เป็นไร
เออพี่ก้า
อืม
พี่ก้าได้ยินข่าวเรื่องลูกน้าน้อยยังอะ
เรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยจะบอกว่ามีอะไรที่พี่ตกข่าวอ่ะ
ก็เมื่อวานอะถูกจับ ไม่รู้ว่าไปขโมยของในมินิมาร์ทมาหรือเปล่า
เฮ้ยจริงนี่
อืม
ดูปกติแล้วก็ดูเป็นเด็กดีนะ
ก็เห็นพวกไอ้เจ้าปื้อนั่นบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากลุ่มเลยนู่นแยกตัวไปกับเพื่อนหมู่บ้านอื่นนู่นนะ
อืม
เฮ้ยหรือว่าจะติดยาก็เลยต้องไปขโมยของอะพี่
โหไม่น่าเลยเนาะ แต่เดี๋ยวพี่น้อยมาเดี๋ยวก็รู้อะว่าเรื่องอะไร
อืม ตรงยัง
ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเบาๆหน่อยไว้เนี่ยพวกนี้ เอ็งไม่เห็นหรือไงว่าเขากำลังจะประชุมกันอยู่เนี่ยฮะ
เอาลุงหมาย พวกผมก็มาประชุมกันเหมือนกัน
โอ้ยพวกเองเนี่ยนะใครวันๆแล้วเล่นแต่เกมขับรถซิ่งไปซิ่งมายังจะมีหน้าประชุมกันด้วยเหรอ
ใช่พี่ลินเขาบอกให้พวกผมมา แต่ถ้าลุงหมายไม่พอใจพวกผมกลับก็ได้
ไปเลยไปเลย
เอา เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนใจเย็น ไหนๆมาแล้วนะก็เข้าไปนั่งก่อนเลยนะเข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ย เอาเร็วๆนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นลุงหมายคะลินเนี่ยเป็นคนบอกให้พวกเนี้ยมาเองค่ะเผื่อว่าพวกเราเนี่ยอยากจะฟังอะไรความคิดเห็นของเขาว่าจะทำอะไรเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมบ้างไงคะ เออนะ ใจเย็น
เอกสารเรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยค่ะ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะมาด้วยนะหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
ขอบใจทุกคนหวัดดีหวัดดีเป็นไงคุณสมบัติเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
อ้าวมาแล้วผู้กอง
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทียมสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ เอาละมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วผมว่าเราเริ่มประชุมกันเลยดีนะครับ
เดี๋ยวครูปิวกับพี่เริ่มกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยเสริมดีกว่า
ครับผม แล้วก็คนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องชุมชนของเราเนี่ยไม่ใช่ใครครับมีอยู่คนเดียวท่านั้นฮะ ครูปลิว
ขอบใจขอบใจทุกๆคนนะครับที่สละเวลามาร่วมประชุมกันในวันนี้ เนื่องจากตอนนี้ปัญหาในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันเยอะแยะมาก โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลักเล็กขโมยน้อยวัยรุ่นตีกันทะเลาะเบาะแว้งและที่สำคัญยาเสพติดนี่น่าห่วงมาก ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าพวกเราทุกคน ควรจะหันมาร่วมมือกันดูแลหมู่บ้านของเรา ถ้ามัวแต่แจ้งตำรวจคงไม่ได้หรอก เพราะว่าตำรวจเองท่านก็มีงานอยู่เยอะแยะมากมายแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยเชิญผู้กองต้นกระจาเทียมมาร่วมพูดคุยกันด้วยเผื่อท่านจะมีคำแนะนำอะไรดีๆให้กับพวกเราบ้าง เดี๋ยวคุณสมบัติจะชี้แจงให้ฟังนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างอ้าวเชิญคุณสมบัติเชิญเชิญ
ขอบคุณครับครูครับ ก่อนอื่นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนอื่นนะครับผมมีความคิดว่าเราควรที่จะมา ดูเรื่องของ ผลสะท้อนนะครับว่าผลสะท้อนของปัญหาในชุมชนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ดูว่าในเมื่อมีผลสะท้อนอย่างนี้แล้วเราควรจะแก้ไขหรือทำกิจกรรมอย่างไรเพื่อไม่ให้ปัญหาของชุมชนมันเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ
ลินขอเสนอก่อนนะคะ ลินคิดว่าตอนนี้นะคะปัญหาหลักๆของพวกเราเนี่ยน่าจะอยู่ที่กลุ่มวัยรุ่นที่มีเวลาเยอะจนเกินไปค่ะเลยทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจับกลุ่มกันมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นหรือไม่ก็อาจจะติดเกม มีส่วนน้อยคนนะคะที่จะหันมาเล่นกีฬาดังนั้นลินเลยคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยควรจะมีกิจกรรมอะไรดีๆทำนะคะ
อันนี้ผมเห็นด้วยจริงๆนะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับเกิดเด็กๆเนี่ยเขารวมแก๊งกันทำเรื่องไม่ดีเนี่ยยุ่งเลยนะครับ
ใช่
พวกพี่ก็โทษพวกผมยันเลย ก็อยู่บ้านพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันตลอดน่าเบื่อพอเลิกก็ทะเลาะกันทีไรก็บ่นผมทุกทีใครจะอยู่ฟัง
แต่เรื่องลักขโมยเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่นะคะ หลายๆบ้านเนี่ย ขโมยขึ้นบ้านก็จับใครไม่ได้สักคน
ฉันกลัวเรื่องปัญหายาเสพติดค่ะ เพราะว่าวันก่อนดูข่าวที่ไหนไม่รู้บอกว่าตอนนี้แพร่เข้าไปในโรงเรียนแล้วถ้าเกิดมาถึงโรงเรียนของพวกเราลูกหลานเราจะแย่นะคะ
ใช่เรื่องใหญ่นะ
เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมนะครับ คือที่ฟังทุกคนพูดมาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการสะท้อนปัญหาที่ดีละ คราวนี้พวกเรามาช่วยกันคิดว่าปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาเร่งด่วน ที่จะต้องแก้ไขกันก่อน จะทำยังไง ไปคิดโครงการคิดกิจกรรมกันมา ส่วนต้องการการสนับสนุนนั้น เดี๋ยวพวกผมก็จะคอยช่วยเหลืออีกทีนะครับ แต่พวกผมนี่จะคอยเป็นผู้สนับสนุนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพหลักก็คือพวกเราทุกคน เพราะว่ากิจกรรมนี้คือตำรวจคือประชาชน และประชาชนคือตำรวจ พวกเราต้องทำหน้าที่นี้ด้วยกันนะครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากให้โครงการนี้เนี่ยฮะเป็นโครงการที่ สำหรับพวกเราจริงๆในชุมชน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องร่วมมือร่วมใจกันเลยนะครับ เพื่อชุมชนของเรานะฮะ
อ่าเยี่ยม
ครับลุง
จากการประชุมหารือโดยการยกปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดหรือปัญหาอื่นๆมาพูดคุยกัน โดยไม่จำกัดวัยวุฒิและคุณวุฒิทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญของตนเอง มีความเชื่อมั่นในการร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ มีการจัดลำดับความสำคัญหรือความรุนแรงของอาชญากรรม ว่าเรื่องใดสามารถแก้ไขได้เลย หรืออาจจะต้องใช้เวลา